สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแพ็ค ต้นไม้ส่งให้ลูกค้ากันนะครับ
ครับท่านผู้ชมสำหรับอุปกรณ์การแพ็คนะครับ ต้นไม้ของเรานะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีเป็น มีคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ กรรไกรนะครับ มีกระดาษทิชชู่นะครับ ไว้สำหรับใส่ หน้าดินกระถางนะครับ แล้วก็หนวดกุ้งนะครับ เป็นสายรัด แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นนะครับ เชือกฟางนะครับไว้รับไว้สำหรับการรัดกระถางต้นไม้นะครับ แล้วก็มี เป็นเทปนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์การแพ็ค แล้วก็มีตะกร้าสามารถเลือกได้ตามไซส์นะครับ ใส่ต้นไม้นะครับ มีกันกระแทกนะครับ หนังสือพิมพ์นะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นไม้นะครับที่เราได้ทำการขายนะครับ ของผมนี้จะผ่าน การขายนะครับ ทางช่องทางไลฟ์สดในกลุ่มขายต้นไม้แล้วก็ การ ที่เราเปิดเสนอราคาตามกลุ่มทั่วไปนะครับ นี่ก็คือต้นไม้สำหรับการแพ็คส่งในวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มการแพ็คกันเลยนะครับ สำหรับการแพ็คต้นไม้นะครับ เราก็จะนำนะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ พรมน้ำนิดหน่อยก็ได้นะครับ ไว้ให้ ไว้ให้นะครับ หน้าดินนะครับ จะได้ชุ่มชื้นนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่ ลงไปเพื่อ ให้หน้าดินเขาชุ่มชื้นนะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ ใส่เสร็จเราอาจจะใช้น้ำพรมนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้กระดาษทิชชู่เขาเปียกอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้นะครับ เป็นเทป เทป เทปใสหรือเป็นเทปสีขุ่นอะไรก็ได้นะครับ ใช้สำหรับ การปิด นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปิด ใช้เทปนะครับ ปิดคลุม หน้าดินให้หมดเลยนะครับ กันเวลา เราใส่ในตะกร้าพลิกคว่ำยังไง เขาก็จะไม่หลุดออกมาจากกระถางนะครับ นี่ครับ สำหรับการแพ็คต้นไม้ก็ไม่ยากนะครับ แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่าของที่เราส่งให้ลูกค้าเราต้องแบบแพ็คให้ดีๆนะครับ เพื่อลูกค้าปลายทางที่ได้รับของของเราครับ เราจะได้แบบ ดีใจครับ เราเป็น ผู้ขายนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้านะครับ ถึงปลายทางถึงมืออย่างปลอดภัยนะครับ ผู้ขายก็จะดีใจนะครับ ต้นไม้นะครับ มันก็เป็น ต้นไม้ที่ที่เรารักนะครับ เราชอบเนาะ ไปถึงผู้ ซื้อของเรานะครับ เราเป็นผู้ขายเราก็ดีใจนะครับ เวลาต้นไม้นะครับ ถึงมือลูกค้าแบบปลอดภัยครับ นี่ก็คือการ ที่เราปิดหน้าดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับต้นนี้เป็นอีพิด่างเหลืองนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ อยู่ในหลักร้อยนะครับ ถ้าถ้าฟอร์มใหญ่ๆหน่อยก็อยู่ในหลักพันนะครับผม นี่ก็คือการนะครับ ที่เราจะนำนะครับ กระดาษนะครับ หรือ จะเป็นกระดาษหรือจะเป็นการกระแทกก็ได้นะครับ สำหรับการห่อหุ้มใบนะครับ ให้ยึดติดกระถางแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการยึด ติดกับกระถางนะครับ เพื่อป้องกันใบของเรานะครับ ไปโดนใส่เป็นกระถางหรือ อะไรแบบนี้นะครับ เราก็แพ็คห่อหุ้มใบให้ ดีนะครับ หรือใครมีใยสงเคราะห์ก็ใส่ลงไปก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันใบเวลาเขาอยู่บนรถ มันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใบเขาอาจจะช้ำอะไรได้นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมขอกอคลิป ไปเลยนะครับสำหรับการแพ็คต้นไม้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เป็นช่วงๆแล้วกันนะครับผม ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นไม้ เปอร์เปิลมาร์กนะครับ จะทำการนะครับ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับห่อหุ้มใบ ของเขานะครับด้านนอกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ก็ใช้เทปใสนะครับ ยึดกับกระถางแล้วก็พันรอบๆใบนะครับ ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแพ็คต้นไม้นะครับ วันนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับพร้อมส่งลูกค้านะครับต้นไม้นะครับ ที่แพ็คภายในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะครับ พร้อมจัดส่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ